ครับก็ TT เองเนี่ยในปีนี้เนี่ย มีเรื่องของประสบการณ์การเล่นเกมแบบอรรถรสจริง ๆ ประสบการณ์แบบจริง ๆ นะครับกับเกม Simulator นะครับทั้ง Racing ทั้ง Flight Sim นะฮะ Racing ก็จะเป็นการขับรถนะฮะ Flight Sim ก็จะเป็นการขับเครื่องบิน ซึ่งจะมีมาโชว์ในงาน แล้วก็มีวางจำหน่ายในงานด้วยนะครับที่บูธ TT เนี่ยสามารถมาลองกิจกรรมได้ มีกิจกรรมมีของรางวัลนะฮะต่างๆ ให้ได้มาลองเล่นกันนะครับแล้วก็สินค้าใหม่ๆที่เปิดตัวในปี 2025 นี้นะครับก็มีทั้งอุปกรณ์ที่เป็น Component นะครับไม่ว่าจะเป็น power supply case cooler ต่างๆ ปีนี้เน้นไปที่เรื่องของไซส์เล็กไซส์ที่เป็น mini PC ที่หลายๆคนถามถึงกันเยอะมาก ก็จะมีรุ่นใหม่ที่มาก็คือเป็น TR 100 นะครับเป็นไซส์ Travel ไซส์พกพา สามารถใส่กราฟิกการ์ดแบบใบใหญ่ได้ ซีรีส์ใหม่ๆ ใบใหญ่ได้ รวมไปถึง power supply ที่เป็นไซส์เล็ก small form factor นะฮะแต่ขนาดที่เป็น 1,000 วัตต์นะฮะก็สามารถใช้กับเคสที่เป็น mini PC ได้ ก็มีวางจำหน่ายในงาน Commart นี้นะครับรวมไปถึงรุ่นอื่น ๆ ที่เป็นรุ่นใหม่ ๆ อย่างซีรีส์วิวนะครับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์อุปกรณ์ gaming gear ต่าง ๆ ในงาน Commart เรามีครบครันอยู่แล้วครับนะฮะก็เรียนเชิญที่บูธ TT thermaltake นะฮะมาเปิดประสบการณ์กับการเล่นเกม Racing Simulator รวมไปถึง Flight Sim ที่อยากให้ทุกคนมาลองครับ